BS Family Tour ภูมิใจเสนอ ฝากกดไลค์ กดติดตาม ให้บ่าวเบียร์ช้างด้วยนะครับ
อ่าสบายดีอ่าท่านผู้ชมอ่าถือว่ามื้อนี้เบียร์ช้างก็ได้มานั่งร่มเล่นกับพ่อบุญไทยเนาะแล้วก็สาวลีแล้วก็หลายๆคนเนาะอันนี้เบียร์ช้างก็สิให้อันพ่อบุญไทยนี่บอกภาษาคาตองเหลืองให้เนาะก็บอกให้น้อยๆแหละเนาะสิสอนกัน
สำคัญ
ที่ว่าเออเบียร์ช้างก็สิถามเนาะถามแล้วก็สิให้เพิ่นบอกเป็นภาษาตองเหลือง แล้วก็เบียร์ช้างก็สิบอกเป็นภาษากะมุให้เพิ่นเพราะว่าเผ่าตองเหลืองกับเผ่ากะมุนี่ก็มาจากเผ่าละเทิงคือกันท่านผู้ชมเนาะเอ่อเผ่าละเทิงมันจะแยกเป็นอันเผ่าตองเหลือง แล้วก็เผ่ากะมุขะแม่เนาะหลายหลายเผ่าแยกเนาะอันนี้เขาก็อยู่ในหมวดเผ่าเผ่าเดียวกันเนาะแต่อันนี้อันสบายดีนี่ภาษาภาษาอ่าตองเหลืองว่าอะไรสบายดี
ตีบแล้วนี่มันเบิ่นไหน
สบายดีล่ะสบายดี
ก็สบายดีคือกัน
นะ
ตีบแล้วนายติดแต่งจะต้องย่อง
สบายดีคือกัน
อืมสบายดีเหมือนกัน
โอ้แต่ว่ากินข้าวนี่ต่างเนาะ
กินข้าวอ่ะเขาว่ากินข้าวอ่ะเรื่องว่ากินข้าวแล้วก็แตะ
เขาปูตุกแต๊บ
แล้วย่านี่ก็ว่าย่า
อย่าย่า
อืม
เกือบจะว่าอย่ายา
เฮานี่เฮาอย่าเอื้อกภาษากะมูว่าอย่าเอื้อก
เอือก อืมเป็นยาเอือก
เออกะมู
นี่เป็นนี่เอือก
โอ้อันนี้ว่าอย่าย่า
อืม
อันนี้เป็นยาเอื้อก
ย่า ยาเอือก
เออคันเราสูบยาเลยมันเอื้อกยา
อืมย่า
อันนี้ก็ยกยาโอ้โหจะคล้ายคือกันเนาะแต่ว่าลุ่มมาบ่เข้าใจกันบ่เออบ่เข้าใจเนาะอ๋อแล้วเบิ่มาตบเต็บเตะตบเต็บนี่กินข้าวนี่กินข้าวหอเบิ่มา
ไปครับ อืมมามันสมการ
เออคมเรากลางเบิ่มา
อันนี้ก็ล็อกก้าง
อันนี้ก็เรากลางเรากลางอันนี้ก็เรากลางเรากลางอันถ้าภาษาราชการเขาเอิ้นว่ากึมมุ
อืมอืมตุมุ
เออเขากึมมุ <laughs> โอ้ต่างกันเนาะ
นะ
อันภาษาเรากลางก็ฮู้บ่ฮู้หน่อยนึงบ่
โอ้
ฮู้ภาษามงฮู้บ่ภาษามง
เนี่ยการทำ
เอ้าภาษามงอ่า <laughs> ฮู้บ่คนมงฮู้บ่อ่าเขาว่าย่อยง
เรื่องกระสูง
เราสู้กันเลยคนมงน่ะ โอ้เออ
นอนนอนกันจนลืมเบิดเลย
เนี่ย เราสู้นี้อันเป็นภาษาบ้านเฮาแต่ว่าภาษากลางเขาเอิ้นว่าเขามง
ขมุง
เออเขามง
แล้วอ่านจบไปแล้วเขาว่าเขาเลย
อ่าเขาว่าสบายดีเขาว่าย่อยง
รอชม
เออย่อยงจงเชียอันนี้สบายดีปีใหม่
ไปไหม
เอออันนั้นมันบ่แม่นคนมงเนาะแม่นเราสูงเนาะ <laughs> คือกัน
นี่กัน
ฮู้บ่ภาษามงฮู้บ่
อ๋อ
บ่ฮู้เนาะฮู้แต่ภาษาลาวกลางบ่
มากลาง
เออสบายดีนี่ภาษาลาวกลางว่าแนวใด สบายดี
สบายดีเลยสบายมุ
มาอะไรก็
สบายมุสบายดีเออ
สบายโม สบายเลือ
สบายมุอะไรสบายเด้อนะ
โอ้ภาษาภาษาตองเหลืองว่าสบายมุ
อืม
แม่นมา
เออ
โอ้สบายมุ นี่ แต่เรากลางมาสบายเลือ
ไปเด้อเออ
จะคือกันเนาะ สบายมุ สบายเลือ
ไปเด้อ
สสบายดีสบายดีทุกคนมาอะไร ภาษาตองเหลือง
เออ สบายดีของว่าสบายดี สบายดี เมื่อทุกคน สบายดีครับ อ่า
เป็นภาษาตองเหลืองเลยว่าอะไร
เนี่ย
สบายมุ
แม่
โอ้เรากล่าวว่าสบายเลอ สบายเลอปะโลจินวน คนประมูลทุกประมูล ประมาณนั้นสบายดีเมื่อทุกทุกคนเนาะ อันนี้หมวดภาษา หมวดภาษานี่ เราจะจัดอยู่เป็นภาษากะมุ อันนี้จะจะเป็นภาษาตองเหลืองภาษากับ รวมเป็นเผ่าเราเทิงคือกัน เฮานี้มามาจากชนเผ่าเดียวกัน แต่ว่ามันมาแยกเป็นเผ่าชน เออ ภาษาคือกันกินข้าวก็คือกันเนาะ
นี่เดียว
สาลีก็ฮู้ว่าภาษาภาษาลาวกลาง
โอ้โห
บ่ฮู้ เฮียนำอีนำแม่ อีนำบ่บอกก็ให้บ่
เออ
เฮียนลำพัวพัวไอ้น้ำ
เมีย
บ่ได้เฮียนนำบ่อีนำ
สวยแล้ว
โอ้ มีน้อย
<laughs>
แม่นว่ะ แม่
แม่
เมียน้อย
นไอ้ว่ายก
แม่นั่นแหละตัวเสือ
ว่ะเออบ่ยอกว่ะ
อืมไอ้ว่ายกซื่อๆบ่แม่นคนนู้นนะคนนู้นให้เอาได้
นี่ ซอรี่ซอรี่มีผู้บ่าวอยู่อันอยู่ไสยะพุ่นโทรมาเฮ็ดหยังอยู่กินข้าวแล้วบ่
โทรมา น่าบอกเบิ่งเอื้อยเอื้อยบัดเพียง
นี่ นั่นล่ะมื้อนั้นอันผู้บ่าวโทรมาเนาะว่าเฮ็ดหยังซอรี่
เออ
ซอรี่ว่าสิไปนำอีน้ำ
อืมผู้บ่าวพุ่น
ไปหาผู้บ่าวพุ่น
ไปหาผู้บ่าวหุ่น
คำน้อยมานี่
วันเที่ยงหุ่น
คำน้อยมาซอรี่ให้บ่มัก
ว่าวัน เที่ยงเขาจะมา
บ่มักคำน้อย คำน้อยนี่บ่ดี
ทำน้อยบ่ดีบ่ดี
เออ คำน้อยนี่บ่ดีซอรี่ให้
บายตามมาเรือละ
แม่ แม่บ้าน คำน้อยลุ่มกับซอรี่ซอรี่บ่ลุ่มนำ มันนี่เขาโทรมา อยู่ในเทลสบายดี
ไปดิ
เอ็ดกินข้าวแล้วบ่อยู่ไสเนี่ย
มีบัตรเนี่ยตอนนี้เขาบริษัทจักเดือน
เป็นทหาร
มันคำไม่คำบักก็คำมาเว้านอน
เออทหาร
ทหารทหารมันอยาก
โทรมาทหารอยู่ไสเนี่ย
อืมมันเป็นยาพุ่น
ทหารทหารอยู่คุณ
ทหาร
อืมทหาร
ทหารนี่นี่
ทหารนี่
เออ อืม
มันทหารลาวทหารสกัดป่า
นี่ ยังยงนี่ง่ายมาไปเรียนหนังสือเก่งๆแล้วไปเป็นทหาร
ทหารสกัดป่าเคยไปตายพอลูกก็พูดออกไปพูดละ
เออ ไปเป็นทหารอันนี้
แม่นั่นคนนี้
มียิ่งแกจะ
เป็นแม่ครูอันนี้เป็นแพทย์หมอ
ผู้เบา ผู้เบาทำอะไรลงซื้อ
อันนั้นเป็นตำรวจเนาะ
ผู้เบาเขาได้มากเลย
เนี่ยนี่เป็นตำรวจ
แม่นั้นสูงเด้จ้อยสูง เป็นตำรวจ
เป็นตำรวจ
น้องมุกนี่เป็นตำรวจเนาะ
อืม
ตำรวจ นี่
อืม
นี่ เป็นทหารละนี่ตำรวจละนี่ เป็นแพทย์หมอละเห็นไหมนี่ ผู้บอกแพทย์หมอ อยู่ห้องหมอนะ
อยู่ห้องหมอนะ
ตั้งใจเฮียนเด้อ อีนำอีนำเอาไปเฮียนละไปไปเฮียนไปอยู่นำน้องยงน้องเตานี่อยู่
แม่
อยู่บ้านนั้นบ้านอีนำ
ไป นำ
ไปอยู่นำไม่เท่า
ไปไปอยู่
เออ
กับเขา
เออนำไม่เท่าพ่อเท่าอยากกินขนมซื้อกินอีนำเอาเงินให้
อืม
ตั้งใจไปโรงเรียน
ไปเรียน
เออ
เอออีแพทย์บริการจุดไฟเอออีแพทย์คนที่บ้าคนที่เงา
ฮะ
เขาแล้ว
โอ้ เพราะบนไทยก็ กับเอ้ยนี่บ่บ่ต้องเป็นห่วงเด้อบุญนำมาไปอยู่พุ่นละกะ มันนำเอาเขาเอาน้ำมีขนมมีหยัง
เออคุกคุกลาวว่าเท่าพยามาจุดไฟไฟดังมันลุง
เออ เอ้ยมียุงเราว่า ดังไฟใช้ลุ่มหันบ่ให้มีแต่ยุงหรอกอ่ะ ปะบูบ่เท่า
อีแพทย์บริเข้าเรือ
บ่ฮู้ซื่อๆเนาะ
เออ
บ่ได้เท่าเทื่อเนาะ
ไม่ไปเข้าเรือ
เอิ้นก็บ่ยิน
ไม่เท่าบุดิเท่าเนาะ
อืมอีบุนี่มันเขา
โอ้ โห มันเข้าไล่มัน
อืม
จะบุญเติมชาเมื่อเขาจะไปแล้ว
เฮ้ย
จับมือไปแล้ว
ยังบ่ตาย
อีแพทย์นี่
ยังบ่ตายง่ายดอกอายุอายุยืนมันเท่ามันเท่าบุก็อายุยืนบ่ได้ตาย อีกสามมือจะตายสิบ่ดีบ่ตาย
บ่พอ เว้ามาแล้วคือบักอีวาทันว่า
อืม
ลูกเช่าลูกเบาอียงอีเต้า อีจอมตายหมดแล้ว
อุ้ย
เขาบอก ว่า จะตาจะบ่วง
คำน้อย คำน้อยอีวัด
คำน้อยอีวาดไปบ้านหันกลับมาว่ะ
ว่านี่บ่ดี ว่าว่าใส่อีนำว่าอีนำเอาเด็กน้อยนี่ไปโรงเรียนว่าตายหมดแล้ว เขาเขาคนบ่ดีเขาก็ใส่เนาะมันบอก มันอีนำเอาไปเรียนหนังสือบ่แม่นว่าไปเฮ็ด อันอื่นเอาไปเรียนหนังสือเรียนกอไก่ขอไข่ เรียนเก่งมา
แม่
เป็นเรื่องของภาครัฐ
ยอดเขาว่ายอดชื่อๆเลย ไปไปเลย
บ่ต้องฟังความเขาเนอะ
บ่ได้ว่ามันเขาเขา
อันนี้ดีๆนี่นะ ไปเข้าโรงเรียน
เขาอยู่เฮียน
นุ่งเครื่องสีขาว ชุดงามๆเรียนหนังสือ บ่ต้องตากแดดนะลูกเด้อตากแดดนี่เป็นเป็นหวัด
อืม วัด วัดไทย นี่บ่ได้ไปโลดเด้อ
ต้องลิ้น เออบ่ต้องไปลูกคุณบ่ต้องไปเด้อ
ต้องไปอยู่เฮือน
พ่อแม่ไปเที่ยวเขาบ่ต้องไป อยู่เฮือนนี่เด้อ แต่เห็นเขาบอก
อยากไปเที่ยวไปเที่ยวบ้านเนี่ย ไหนพาไป
มื้ออื่นนี่ไปนำกันเนาะ ไปเนาะ
เออ
มื้อนี้ไปบ่ได้แล้วฝนตก
ตกตก
อืมไปบ่ได้
เพื่อง
ไปไป
เพื่อน ไปบ่ได้
คุณตก
ออกไปเที่ยวบ้าน
ไปนำกัน
บ้านบ้าน
ขี่รถอีนำไป ไปนำกัน
ไปกัน
เพื่อนกันจะไป
ชื่อฮะ
ชิ้น เอาไปขาย
ไปขายทุกคน
โอ้
ไปไทย
ชิ้นยัง
ทาน
ฮะ
ทาน
ทาน
ชิ้นฟาน
ไปไทยคุณครับ
โอ้
มันครับ เดี๋ยวอันไปตัดผม
เบิ่งชิ้นฟานเบิ่ง มาเบิ่งไหมชิ้นฟาน
เห็นข้าวกับบ่
ชิ้นชิ้นตะฟานอันคืองัวนี่นะ โอ้ เบิ่งก่อน ชิ้นตะฟาน เออก็มาหลายเนาะ
ไหน ชิ้นผาน ชิ้นผานชิ้นหมูชิ้นไก่ชิ้นเป็ด
โอ้
<laughs> บ่มีตี้สินเป็ดอยู่ป่า
ทาน
มี
ทานไว้
มี
ฟานน้อย
ไม่บอก
มาหลายเนาะ
วันเอาหุ่นนำ
ไปไทย
หุ่นดำเดก็เอาหุ่นปัดตอนนั้น
เนี่ยเราไปเขียนเอายา
อย่าอย่าดู
นกเด
เอายาเส้นหนัง
อืม
แค่คุณกา
บ้านเรากลาง
ว่าบ้านกลาง มันรถเนอไปบึ้น ไปไอ้ที่รถ
ภาษาต้องเรื่องว่าได้ตัวนี้
แต่ ผ่าน
ฐาน อันนี้ภาษาเบียร์สร้างมา อันนี้ตะยาก ตะยาก
อยาก
ตะยาก
<laughs>
ถอยผ่าน
โอ้ sorry หัว
อันนี้ตัวตะยาก อันนี้ฐานเนาะ สิ้นตัวหมูหันมาเสื่อง
บริ
เสื่องบริ เสื่องบริ ตัวอันอีคุณเอาให้น่ะเสื่องบริ
เดี๋ยว
ภาษาตรงเรื่องว่าอะไร
หมู
หมูอ้าวบ่แม่น
หมูป่า เนี่ยเอาหมูป่า
บ่ บ่แม่นบ่แม่น
นั่นภาษาลาว
ภาษาลาวอะไรน่ะภาษาลาวลุ่ม ภาษาตรงเรื่องว่าอะไร
มันบ่มีเขาก็ว่าหมูป่า
บริน่ะนี่เนาะ นี่
<laughs> นี่ฝนตกอีกแล้วบ่ได้เกี่ยวข้าวแล้ว
เกี่ยวเขาแล้ว
ตื่นมา ไปลูกเกี่ยวข้าวคือเศร้า
อืม อ่าท่านผู้ชมอ่าคลิปนี้เบียร์ช้างก็จบเพียงเท่านี้เนาะอันนี้ฝนตกเนาะ จะได้ค่าเตรียมแต่งกินแล้วก็เตรียมไปเที่ยวเข้าจะหน่อยเนาะฮะ
คุณตกเลยลูก
บ๊ายบาย รีบบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายบายได้น้องเต้าน้อย
บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายนะ
แม่
เย้พี่อายอ่ะ
ไอยง บ๊ายบาย
ฝนตกแล้ว
ตกแล้ว